สภาพหลังพม่ายึดล้านนาปกครองเมืองเชียงใหม่ 200 ปี สู่ยุคเชียงใหม่เป็นเมืองร้าง ภาพ ป้อมเมืองเชียงใหม่ สภาพล้านนาหลังจากถูกพม่ายึดและเข้าปกครอง เมืองเชียงใหม่ 200 ปี สู่ยุคเชียงใหม่เป็นเมืองร้าง เป็นอย่างไรกัน หนังสือ ชื่อบ้านนามเมืองจังหวัดเชียงใหม่มาจากไหน ของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมที่อาจารย์สุจิตต์วงศ์เทศผู้เขียนได้พาย้อนกลับไปดูรากเหง้าเมืองเชียงใหม่คนเชียงใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นบรรพชนล้านนาเมื่อ 500,000 ปีที่แล้ว ที่พบกะโหลกมนุษย์ลำปางณปากถ้ำเกาะคาจังหวัดลำปางซึ่งร่วมสมัยกับมนุษย์ปักกิ่งไล่เรียงมาจนถึงพ.ศ. 2482 ในที่นี้ขอนำเนื้อหาบางส่วนที่กล่าวถึงช่วงเวลา 200 ปีที่พม่าเข้ามาปกครองเชียงใหม่ ซึ่งอาจารย์สุจิตต์วงศ์เทศอธิบายไว้ดังนี้ นับตั้งแต่ราวพ.ศ. 2000 เป็นต้นมาลักษณะการค้าโลกขยายตัวมากขึ้นกว่าแต่ก่อน เมื่อพ่อค้าชาวยุโรปพากันเดินทางเข้ามาติดต่อกับบ้านเมืองแถบสุวรรณภูมินี้โดยตรง ทั้งบริเวณหมู่เกาะและผืนแผ่นดินใหญ่ ทำให้ปริมาณการค้ามีมากขึ้นทั้งการค้าภายในกันเองและการค้าภายนอกกับยุโรป เมื่อการค้าทางทะเลสร้างความมั่งคั่งมหาศาลให้กับบ้านเมือง และรัฐที่มีอำนาจเหนือเมืองท่าชายทะเล ย่อมกระตุ้นให้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างบ้านเมืองและรัฐ เพื่อควบคุมเส้นทางการค้าและรวบรวมทรัพยากรเพื่อการค้านั้น ด้วยเหตุและปัจจัยดังนี้เองทำให้พม่ายกกำลังเข้ายึดครองล้านนาประเทศ เมื่อราวพ.ศ. 2101 สืบหลังต่อมาอีกนาน ภาพ ประตูเชียงใหม่ถ่ายเมื่อพ.ศ. 2442 ระหว่างล้านนาอยู่ในอำนาจปกครองของพม่านานมากกว่า 200 ปี มีบางช่วงตกอยู่ในอำนาจอยุธยาในระยะสั้นๆ ตรงนี้อาจารย์สรัสวดีอ่องสกุลอธิบายว่ามีบางครั้งที่อยุธยายกทัพขึ้นมาที่เชียงใหม่ ได้เช่นสมัยสมเด็จพระนเรศวรและสมัยพระนารายณ์และเชียงใหม่เป็นอิสระอยู่เป็นระยะระยะเช่นพ.ศ. 2270 ถึง 2306 เนื่องจากเป็นเวลาที่พม่าประสบปัญหาการเมืองภายใน เมื่อพม่าสามารถขจัดความยุ่งยากภายในได้เรียบร้อยก็จะกลับมาปราบล้านนา ล้านนาเป็นเมืองขึ้นพม่าตั้งแต่สมัยพระเจ้าบุเรงนองพ.ศ. 2101 จนถึงพ.ศ. 2317 ในสมัยพระเจ้าตากสินล้านนาจึงเข้ามาสวามิภักดิ์ต่อไทย และร่วมกันขับไล่พม่าออกไปสำเร็จ นโยบายการปกครองของพม่าต่อล้านนา อาจารย์สรัสวดีอ่องสกุลแบ่งตามพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ได้สองสมัย สมัยแรกระหว่างพ.ศ. 2101 ถึง 2207 ประมาณ100 ปีแรก อำนาจรัฐพม่าในล้านนาไม่มีความสม่ำเสมอเพราะพม่าไม่สามารถยึดครองล้านนาอย่างเข้มแข็งตลอดเวลา ดังพบว่าผู้นำท้องถิ่นได้ต่อต้านพม่า และแยกเป็นนครรัฐอิสระอยู่หลายแห่ง และในช่วงเวลานี้อยุธยาก็เข้ามามีบทบาทในเชียงใหม่ด้วย พม่าเองก็ยกทัพเข้ามาปราบปรามพร้อมกับปรับวิธีการปกครอง อย่างไรก็ตามช่วงประมาณ100 ปีแรกนี้ล้านนามีฐานะเป็นมณฑลหนึ่งของราชอาณาจักรพม่า จากสภาพที่ล้านนาเป็นคนต่างชาติต่างภาษา พม่าจึงกำหนดให้เป็นเขตที่มีการปกครองตนเองได้ในระดับหนึ่ง คือคงให้เจ้านายและขุนนางในล้านนามีส่วนร่วมในการปกครอง โดยอยู่ภายใต้การกำกับของกษัตริย์พม่า ลักษณะการปกครองคนต่างชาติพันธุ์ของพม่าใช้วิธีแบ่งเป็นเขตหรือมณฑล และเรียกชื่อตามชาติพันธุ์พม่าจึงเรียกล้านนาว่า ยวน ไทยใหญ่เรียก ชาน ส่วนมอญเรียก ตะเลง สมัยที่สองระหว่างพ.ศ. 2207 ถึง 2317 ประมาณ110 ปีหลัง ฐานะของล้านนาเปลี่ยนไปโดยเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของพม่าอย่างแท้จริง พม่าได้ส่งขุนนางจากราชสำนักมาปกครองโดยตรง ขุนนางท้องถิ่นมีบทบาทน้อยและพม่าจัดเก็บผลประโยชน์จากล้านนาเพิ่มขึ้นจากเดิม นอกจากนั้นในช่วงนี้พม่าใช้วิธีแยกการปกครองเชียงแสนออกเป็นเขตสำคัญ และใช้เป็นฐานที่มั่นจนกระทั่งพม่าหมดอำนาจในล้านนา อย่างไรก็ตามการต่อต้านพม่าและจัดตั้งนครรัฐอิสระดำเนินการตลอดมา ปัญหาการเมืองภายในพม่าทำให้พม่าต้องผ่อนปรนล้านนาเป็นระยะ ครั้นพม่าจัดการปัญหาเรียบร้อยแล้วก็เข้าปราบปรามล้านนา โดยเชียงใหม่ถูกพม่าตีแตกครั้งใหญ่ในต้นพุทธศตวรรษที่ 24 พ.ศ. 2306 ซึ่งชาวเชียงใหม่ถูกกวาดต้อนไปจนหมดเมือง สะท้อนนโยบายของพม่าในช่วงหลังที่ต้องการทำลายเชียงใหม่อย่างแท้จริง ในพ.ศ. 2317 ถือเป็นปีสำคัญยิ่งเพราะเป็นจุดเปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์ล้านนา ด้วยการตัดสินใจของพระยาจ่าบ้าน และพระเจ้ากาวิละที่หันไปสวามิภักดิ์ต่อพระเจ้าตากสิน ภาพ พระเจ้ากาวิละ ผู้เป็นหลานของหนานทิพช้าง ผู้ปกครองเมืองลำปางต่อมาได้ปกครองเมืองเชียงใหม่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ กองทัพไทยและล้านนาร่วมกันทำสงครามกวาดล้างพม่าออกจากเชียงใหม่สำเร็จ แต่กว่าอำนาจพม่าจะหมดสิ้นในล้านนาอย่างแท้จริง ต้องใช้เวลาอีก 30 ปี พม่ายกกลับมายึดคืน เมืองเชียงใหม่ เมื่อพ.ศ. 2319 พระเจ้าตากให้ยกไปตีพม่าที่เมืองเชียงใหม่อีก แต่คราวนี้เมื่อไล่พม่าและให้ทิ้งเมืองเชียงใหม่จะได้ไม่มีศึกพม่าอีก มีพระนิพนธ์สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพอธิบายไว้ในหนังสือไทยรบพม่าดังนี้ ขณะนั้นพระยาจ่าบ้านซึ่งพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงตั้งให้เป็นพระยาวิเชียรปราการ ได้ครองเมืองเชียงใหม่มาตั้งแต่ไทยที่เมืองได้จากพม่า เห็นกองทัพพม่ายกมาเหลือกำลังที่จะต่อสู้ได้ พอมีใบบอกลงมายังกรุงธนบุรีแล้วพระยาวิเชียรปราการก็อพยพครอบครัวทิ้งเมืองเชียงใหม่หนีลงมาเมืองสวรรคโลก พระเจ้ากรุงธนบุรีได้ทรงทราบว่าพม่ายกกองทัพมาตีเมืองเชียงใหม่ และพระยาวิเชียรปราการทิ้งเมืองหนีลงมาดังนั้น จึงโปรดให้รับพระยาวิเชียรปราการลงมายังกรุงธนบุรี แล้วให้มีตราสั่งเจ้าพระยาสุรสีห์ให้คุมกองทัพหัวเมืองเหนือขึ้นไปสมทบกับพระยากาวิลาเจ้าเมืองนครลำปาง ยกไปตีเอาเมืองเชียงใหม่คืน กองทัพไทยยกขึ้นไปพม่าสู้ไม่ได้ก็ทิ้งเมืองเชียงใหม่เลิกทัพกลับไป เมื่อพม่าถอยไปจากเมืองเชียงใหม่แล้ว พระเจ้ากรุงธนบุรีทรงพระราชดำริว่าเมืองเชียงใหม่ไพร่บ้านพลเมืองระส่ำระสายเสียมากแล้ว จะรวบรวมกลับตั้งเป็นบ้านเมืองอย่างเดิมผู้คนก็ไม่พอจะเป็นกำลังรักษาเมืองได้ เมื่อกองทัพไทยกลับลงมาแล้วพม่ายกทัพกลับมาก็จะเสียเมืองเชียงใหม่อีก จึงมีรับสั่งให้ทิ้งเมืองเชียงใหม่เสีย เมืองเชียงใหม่จึงเป็นเมืองร้างแต่นั้นมากว่า 15 ปี จนในรัชกาลที่ 1กรุงรัตนโกสินทร์จึงได้กลับตั้งขึ้นอีก ภาพ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ณ วงเวียนใหญ่ฝั่งธนบุรี